อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง สูปะพยัญชนะ สัมปันนัง
สัมปนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โภชนานัง
โภชนานัง
อุทกัง วรัง
วรัง
พุทธัสสะ ปูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งข้าวสุกสาลี พร้อมทั้งน้ำ และแกงกาบ อันประเสริฐทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อบูชา แด่พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
จุไว้นั่นแหละจุโต๊ะหมู่ชา
ทางลุงและก็ป้าไปยกสังฆทานนะครับ รวมทั้ง FC ของลุงท่าน ได้เข้าไป
เดี๋ยวเอาไม่ออกก็ได้มัน กล่อง
ยกคราวนี้ใช่ไหมครับ
จับ
ครับ
โอเคเนาะ
ลุงวรวัฒน์ด้วยใครอีก สอง ขอเรียนเชิญเลย ลุง
ยกมามายกมา
พี่หนึ่งก็ได้พี่หนึ่งเมย์ก็ได้หรือว่าใครก็ได้ร่วมกันจับก็ได้ครับ
มาช่วยกัน
บอกช้าๆเดี๋ยวเราจะพูดช้าๆเพื่อให้ได้ตามกัน พร้อมแล้วเนาะ แต่ว่าตามข้าพเจ้า สุทินนัง
สุทินัง
วัตเมธานัง
วัตเมธานัง
อาสวะ
อาสาวะ
พยาวหังโหตุ
ยังวะหังโหตุ
นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโยโหตุ
ปัจจโยโหตุ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
ภัตตานิ
ตานิ
สะปริวารานิ
ปริวานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปริวารานิ
สะปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากันเจวะ
อัมหากังเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจา
อาทีนันจะ
ยาตกานัง
ยาตกานัง
กาลกตานัง เทวตานัง ภูมิเทวานัง
เวทานัง
สัพพสัตตานัง
สัทธานัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
ตายะ
สุขายะ
ขายะ
ข้าแด่ท่านพระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแด่ท่านผู้สงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
พร้อมด้วยเจ้าภาพ
โดยเจ้าภาพ
นายชัยพลวิภา
นายชัยพลวิภา
นางสมพรหลาโพ
สมพรลาโพ
และเจ้าภาพผู้ร่วมบุญ
เจ้าภาพผู้
ที่เป็น FC
เป็น FC
ผู้ใหญ่ใจบุญ
ใจบุญ
ทั่วทุกสารทิศ
ทุกสารทิศ
ดวงจิตทุกรูปนาม
ทุกรูปนาม
ที่ได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพ
ที่ได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพ
ในครั้งนี
ในครั้ง
้
ครั้งนี้
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งภัตตาหาร
ซึ่งภัตตาหาร
กับทั้งของที่เป็นบริวาร
กับทั้งของที่เป็นบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี
ทั้งหลายเห้ล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ซึ่งภัตตาหาร
ซึ่งภัตตาหาร
กับทั้งของที่เป็นบริวาร
กับทั้งของความเจริญ
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และเผื่อแผ่ไปถึง FC ทุกท่าน
และเผื่อแผ่ไปถึง FC ทุกท่าน
ในครั้งนี้ด้วย
ในครั้งนี้ด้วย
ครั้งนี้ด้วย
และอันหนึ่ง
และอันหนึ่ง
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมจิต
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 แผ่อุทิศ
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 ในส่วนบุญ
ในส่วนบุญ
ส่วนกุศล
ส่วนกุศล
ผลถวายเป็นสังฆทาน
ผลถวายเป็นสังฆทาน
ในครั้งนี
ในค้รั้งนี้
ไปให้ถึงแด
ไป่ให้ถึงแด่
ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า
ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า
ทั้งที่ยังมีชีวิตอยู
ทั้ง่ที่ยังมีชีวิตอยู่
หรือล่วงลับไปแล้วก็ด
หรือล่วงลับไปแล้วก็ดี
ี มีบิดามารดา
มีบิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
สายเลือดที่เป็นบรรพบุรุษทั้งหลาย
สายเลือดที่เป็นบรรพบุรุษทั้งหลาย
ทั้งสองฝ่ายแห่งบิดามารดา
ทั้งสองฝ่ายแห่งบิดามารดา
ทั่วทั้งทุกตระกูล
ทั่วทั้งทุกตระกูล
ตลอดจน
ตลอดจน
ถึง <coughs> สามีภรรยา
สามีภรรยา
ขอขมาขออภัยถึงครูปัชญาอาจารย์
ถึงครูปัชญาอาจารย์
สามีภรรยา
สามีภรรยา
ลูกเต้าเหล่าหลาน
ลูกเต้าเหล่าหลาน
ญาติมิตรวงวาน
ญาติมิตรวงวาน
พระภูมิเจ้าที
พระภูมิ่เจ้าที่
ณสถานที่แห่งนี
ณสถานที่แห่งนี้
้ ณวังปู่ปาริจิต
ณวังปู่ปาริจิต
นาคราชธิบด
นาคีราชธิบดี
พระแม่ธรณี
พระแม่ธรณี
จงเป็นสักขีพยาน
จงเป็นสักขีพยาน
ท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี
ท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่
่ <coughs> เทพเทวดา
เทพเทวดา
เทพารักษ์
เทพารักษ์
ทุกพระองค์นาม
ทุกพระองค์นาม
ที่ได้ปกปักรักษา
ที่ได้ปกปักรักษา
ตลอดจนท่านท้าวองค์มหาพรหม
ตลอดจนองค์ท่านท้าวพรหมมหาพรหม
และองค์อมรินทร์อินทรา
และองค์อมรินทร์อินทรา
เทวดา
เทวดา
ที่ปกปักรักษา
ปกปักรักษา
ตัวข้าพเจ้าทุกคนทั้งหลาย
ตัวข้าพเจ้าทุกคนทั้งหลาย
และ FC ผู้ใจบุญทุกท่าน
และ FC ผู้ใจบุญทุกท่าน
ขอให้ส่วนบุญนี
ขอ้ให้ส่วนบุญนี้
เพื่อแผ่ไปถึง
เผื่อแผ่ไปถึง
ซึ่งสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ซึ่งสรรพสัตว์ทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเว
เจ้ากรรมนายเวร
ร ศัตรูหมู่มาร
ศัตรูหมู่มาร
หมู่เปรต
หมู่เปรต
<coughs> ผีที่เป็นญาติ
ผีที่เป็นญาติ
มิใช่ญาติก็ด
มิใช่ญาติก็ดี
ี ขอพระแม่ธรณี
ขอพระแม่ธรณี
จงแบ่งส่วนบุญนี
จงแบ่ง้ส่วนบุญนี้
แจกจ่ายให้เขาเหล่านั้น
แจกจ่ายให้เขาเหล่านั้น
มีส่วนได้มาร่วม ขอให้ได้มีสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ให้มีสุขยิ่งขึ้นไป
ในสุคติ
ในสุคติ
หรือภพภูมินั้นๆ โดยทั่วกัน ทุกตนทุกท่าน
ทุกตนทุกท่าน
ทุกรูปทุกนาม นี้ด้วยกันเถิด
รวมทั้งปัจจัยเอาไปถวายไปเลยนะปัจจัย ถวายให้ ปัจจัยก็ยกทองไปครั้งเดียว
ระวังจาน เกยจะคว่ำ
คุณการก็คือผู้พานำตั้งแต่อยู่กกอก เทวดาพญานาคเขาก็คุ้นเคยกับคุณการมาตลอด มาจุดนี้เขาก็ยังต้องการให้คุณการนั้นเป็นผู้นำเหมือนเดิม
รับพรเลยเนาะ บำเพ็ญบุญกุศล ก็นับว่าเป็นโอกาสดีที่เราท่านทั้งหลาย ได้สร้างบุญสร้างกุศลเพราะบุญนั้นเป็นสิ่งที่พึ่งได้จริงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสว่าบุญนั้นเป็นที่พึ่งได้จริง เราช่วยคนนั้นคนยังเนรคุณเราได้ แต่ส่วนบุญนั้นถ้าหากเราทำด้วยใจบริสุทธิ์แล้วเนี่ยบุญที่โยมได้สร้าง บุญนั้นจะช่วยเมื่อเราตกทุกข์ได้ยากอย่างที่เราท่านทั้งหลายประสบปัญหาอยู่ จะมีปัญหาก็ตามอุปสรรคก็ตาม ที่เราผ่านพ้นได้ก็ด้วยบุญนั้นเป็นกำลังหนุนเนื่อง ให้มีผู้ใหญ่ให้มีคนที่มีกำลังมาช่วยชูชุบอุปถัมภ์ ให้ปัญหาเหล่านั้นคลี่คลายลงให้ความทุกข์เหล่านั้นเบาบางลง ฉะนั้นแล้วบุญจึงเป็นที่พึ่งได้จริงนะนอกจากเหนือจากที่เรานับถือเคารพบูชาในคุณ ความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์แล้ว สิ่งที่เราเป็นปุถุชนมิควรทิ้งคือการสร้างบุญสร้างบารมีอาตมาย้ำสอนญาติโยมเสมอว่าบุญนั้นพึ่งได้จริง
เอาภาพนิ่งก็ได้
นะช่วยคนยังเนรคุณกันได้แต่บุญนั้น บาปนั้นไม่เคยเนรคุณใครเราทำบุญบุญย่อมส่งผล เราทำอกุศลคือความชั่วที่เรียกว่าบาปบาปก็ย่อมส่งผลเช่นกัน ฉะนั้นแล้วก็ขออนุโมทนากับลุงพลป้าแตน และญาติโยมทุกคนทุกท่านอาตมาเชื่อว่าบุญความดีที่ลุงพลและป้าแตนพร้อมทั้งหมู่คณะได้ทำในเขตของพระพุทธศาสนาบุญอันบริสุทธิ์นั้นน่ะก็จะช่วยเป็นแรงผลักดันให้เราพ้นภัยจริงอยู่ในปัจจุบันนี้เรากำลังรับ วิบากกรรม คนเราเกิดมามีกรรมติดตัวมานั่นเป็นอดีต เมื่อกรรมชั่วส่งผลอยู่ เราทำความดีมันอาจจะเห็นผลช้า แต่เมื่อใดกรรมในอดีตมันหมดไป ทีนี้แหละความดีที่ลุงพลและป้าแตนพร้อมทั้งหมู่คณะได้ทำไว้ มันก็จะเฟื่องฟูออกมาและหนุนนำให้ชีวิตเรานั้นมีแต่ความสุขความเจริญ งั้นความบุญหรือความดีหรือประโยชน์ที่ลุงพลป้าแตนทำเมื่อถึงเวลามันก็จะเหมือนมะม่วงสุก ที่หอมหวาน ใครก็อยากกิน ใครก็อยากได้ งั้นก็ขออนุโมทนาแล้วก็เป็นกำลังใจให้ลุงพลป้าแตนแล้วก็หมู่คณะทุกคน ที่ได้ตั้งใจทำประโยชน์ในพระศาสนาในแผ่นดิน แล้วก็ขอให้ลุงพลป้าแตนนั้นทำยิ่งยิ่งขึ้นไปเป็นประโยชน์ต่อพระศาสนาและแผ่นดินต่อไป แล้วก็ก่อนจะรับพรเป็นภาษาบาลี ก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลายตั้งใจกล่าวคำอุทิศบุญตามอาตมานะ อิทังบุญญาพลัง
ทางบุญญาพลัง
ผลบุญใด
ผลบุญใด
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้บำเพ็ญแล้ว
บำเพ็ญแล้ว
ณโอกาสนี้
ขอโอกาสนี้
ขออุทิศผลบุญนี้
ขออุทิศผลบุญนี้
ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้เคยเบียดเบียน
ได้เคยเบียดเบียน
ได้เคยล่วงเกิน
ได้เคยล่วงเกิน
ต่อท่านทั้งหลายมาแล้ว
ต่อท่านทั้งหลายมาแล้ว
ในอดีตชาติก็ดี
ในอดีตชาติก็ดี
ในปัจจุบันชาติก็ดี
ในปัจจุบันชาติก็ดี
ขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
จงโมทนา
จงอนุโมทนา
ในกุศลผลบุญนี้
ในกุศลผลบุญนี้
ขอจงอโหสิกรรม
ขอจงอโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
นับตั้งแต่บัดนี้
นับตั้งแต่บัดนี้
เป็นต้นไป
เป็นต้นไป
ตราบเข้าสู่
ตราบเข้าสู่
พระนิพพาน
พระนิพพาน
และข้าพเจ้าทั้งหลาย
และข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขออุทิศผลบุญนี้
ขออุทิศผลบุญนี้
ให้แก่เทพเจ้าทั้งหลาย
ให้แก่เทพเจ้าทั้งหลาย
ที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า
ที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า
และเทพเจ้าทั้งหลาย
และเทพเจ้าทั้งหลาย
ทั่วสากลพิภพ
ทั่วสากลพิภพ
มีพญา
มีพญา
ปู่ปาริจิต
ปาริจิต
นาคราช
นาคราช
และเหล่านาคราชทั้งหลาย
และเหล่านาคราชทั้งหลาย
เทพพรหมเทวดาทั้งหลาย
เทพพรหมเทวดาทั้งหลาย
จงโมทนา
จงโมทนา
ในกุศลผลบุญนี้
ในกุศลผลบุญนี้
ขอจงเป็น
ขอจงเป็น
สักขีพยาน
สักขีพยาน
ในการบำเพ็ญกุศล
ในการบำเพ็ญกุศล
ของข้าพเจ้า
ข้าพเจ
ในครั้งนี้ด้วยเถิด
ในครั้งนี้ด้วยเถิด
และขออุทิศผลบุญนี้
และขออุทิศผลบุญนี้
ให้แก่ท่านทั้งหลาย
ให้แก่ท่านทั้งหลาย
ที่ล่วงลับไปแล้ว
ที่ล่วงลับไปแล้ว
ที่เสวยความสุขอยู่ก็ดี
ที่เสวยความสุขอยู่ก็ดี
ที่เสวยความทุกข์อยู่ก็ดี
ที่เสวยความทุกข์อยู่ก็ดี
ที่เป็นญาติก็ดี
ที่เป็นญาติก็ดี
และมิใช่ญาติก็ดี
และมิใช่ญาติก็ดี
ขอท่านทั้งหลายเหล่านั้น
ขอท่านทั้งหลายเหล่านั้น
จงได้รับ
จงได้รับ
จงมีส่วน
จงมีส่วน
ในกุศลผลบุญนี้
ในกุศลผลบุญนี้
ขอพึงได้รับประโยชน์
พึงได้รับประโยชน์
ความสุข
ความสุข
เช่นเดียวกับข้าพเจ้า
เช่นเดียวกับข้าพเจ้า
จะพึงได้รับ
จะพึงได้รับ
ณ กาลบัดเดี๋ยวนี้เถิด
ณ กาลบัดนี้เถิด
ผลบุญใด
ผลบุญใด
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้บำเพ็ญแล้ว
ได้บำเพ็ญแล้ว
ณ โอกาสนี้
ณ โอกาสนี้
ขอผลบุญนี้
ขอผลบุญนี้
จงเป็นปัจจัย
จงเป็นปัจจัย
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้เข้าถึง
ได้เข้าถึง
ซึ่งพระนิพพาน
ซึ่งพระนิพพาน
ในชาติปัจจุบันนี้เถิด
ในชาติปัจจุบันนี้เถิด
หากข้าพเจ้า
หากข้าพเจ้า
ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึง
พระนิพพานเพียงใด
พระนิพพานเพียงใด
ขอความยากจนเข็ญใจ
ขอความยากจนเข็ญใจ
ความขัดข้องใดๆ
ความขัดข้องใด
คำว่าไม่รู้
คำว่าไม่รู้
คำว่าไม่เห็น
คำว่าไม่เห็น
คำว่าไม่มี
คำว่าไม่มี
คำว่าไม่ได้
คำว่าไม่ได้
คำว่าไม่สำเร็จ
คำว่าไม่สำเร็จ
จงอย่าปรากฏ
จงอย่าปรากฏ
จงอย่าบังเกิด
จงอย่าบังเกิด
แก่ข้าพเจ้า
แก่ข้าพเจ้า
นับตั้งแต่บัดนี้
นับตั้งแต่บัดนี้
เป็นต้นไป
เป็นต้นไป
ตราบเข้าสู่
ตราบเข้าสู่
พระนิพพานด้วยเทอญ
พระนิพพานด้วยเทอญ
ตั้งใจก่อน ยะถา